สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันอีกแล้วกับรายการ Mega Double โง่กับดิฉันศาสตราจารย์ฉัตรพรไตรทอง และดิฉันก็มีผู้ช่วยมาด้วยค่ะ ผู้ช่วยแสนสวยค่ะ ผู้ช่วยชื่ออะไรคะ
ซาร่าค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ช่วยซาร่าค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการทดลองเรื่องอะไรคะ
เอ่อ ปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีค่ะ
เด็กๆอยากรู้แล้วสิ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาที่ห้องส่งของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ผู้แข่งของเรามีสองท่านค่ะ เป็นสาวสวยทั้งคู่เลย คนแรกนะคะ เป็นคนที่การันตีด้วยรางวัลมิสเวิลด์ค่ะ แทนซาเนียค่ะ อีกท่านนะคะเป็นสาวเปรี้ยวเฉียวผู้มีดวงตาเป็นเสน่ห์ค่ะ ปอเช่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคำถามนะคะ พวกเราได้คัดกรองมาจากทางบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้แข่งขันสองท่านพร้อมแล้ว เชิญชมกับการทดลองอันแรกของเราเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณซาร่าอ่ะเด็กๆ เรามาดูการทดลองชุดแรกของเราเลย
ค่ะ
นี่คือผู้ช่วยของดรชื่อว่า
ใหญ่ยาค่ะ
ยาย่าคะวันนี้เราทำการทดลองอะไรคะ
ค่ะ วันนี้เราจะทำการทดลองโดยที่เรามีนะคะ แผ่นซิงค์คือสังกะสี เราจะจุ่มลงไปในสารละลาย copper sulfate ความเข้มข้นหนึ่งโมลาร์ค่ะ เรามาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะดร
อ่ะดูเลยค่ะ
อ่ะกลับไปที่ห้องส่งก่อนดีไหมคะ
แต่ว่าเราต้องกลับไปที่ห้องส่งก่อน
ค่ะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้
อ่า
ตอบคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คุณ
กลับไปที่คุณซาร่าเลยค่ะ
ค่ะส่งที่คุณซาร่าเลยค่ะ
ขอบคุณดรฉัตรพรแล้วก็ดรยาย่าด้วยนะคะ ที่ทำการทดลองได้สนุกมากค่ะ ค่ะทวนคำถามผู้เข้าแข่งอีกรอบหนึงนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราเอาแผ่นสังกะสีจุ่มลงไปในสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตเข้มข้นหนึ่งโมลาร์จะเกิดอะไรขึ้น ข้อหนึ่งไม่เกิดอะไรเลย ข้อสองเกิดการผุกร่อน ข้อสามไม่รู้ค่ะ มาที่คุณปอเช่ก่อนดีกว่านะคะ คุณคิดว่าข้อไหนคะ
ดูจากตัวเลือกแล้วแล้วดูจากชื่อรายการแล้วที่ว่า Mega Double นี่ดิฉันก็คงตอบอะไรที่ฉลาดไปกว่านี้ไม่ได้นอกจากไม่รู้ค่ะ
โอเคค่ะ ไปแล้วแต่สิทธิของแต่ละคนนะคะอ่ะเรามาที่คุณแทนซาเนียดีกว่าค่ะนี้น่าจะมีความ นะคะ
ค่ะคือวันนี้ดิฉันพกอุปกรณ์เสริมมานะคะ เป็นตัวที่ช่วยทายว่า จะน่าจะตอบข้อไหนมากที่สุดนะคะดิฉันคิดว่าน่าจะตอบเพื่อนบอกว่าน่าจะตอบข้อหนึ่ง
โอเคค่ะ เมื่อผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนตอบกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ดรคะว่ายังไงคะ
อ่าเด็กๆ เรามาดูเฉลยกันเลยว่าตอบอะไร
นี่นะคะแผ่นซิงค์ใส่ลงไป แต่ว่าเราต้องรอเวลาก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะมาดูกันว่า
อ่า นี่เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว เรามาดูการทดลองกันว่าเกิดอะไรขึ้น ดรจะคีบแผ่นสังกะสีขึ้นมา
อุ้ยตื่นเต้นมากอ่ะ
ตุ๊ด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 
อุ้ยตายละเกิดอะไร
อ้าวเกิดอะไรขึ้นคะ
เฮ้ย นี่มันเกิดการผุนี่คะ
มันเกิดการ ใช่
แสดงว่าแผ่นซิงค์แผ่นนี้นะคะ เกิดการจ่ายอิเล็กตรอนออกไปทำให้ตัวมันเองเนี่ยเกิดการผุพัง เนื่องจากว่า
อ่ะฮะ
copper ตัวนี้มีศักย์ไฟฟ้าที่สูงกว่าทำให้ตัวนี้เกิดการ reduce ตัวนี้เกิดการ oxidize นะคะ จากการที่เราได้เรียนเรื่องปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีกันเด็กๆก็คงพอเข้าใจค่ะ มีใครตอบถูกบ้างไหมคะคุณซาร่า
ส่งมาที่คุณซาร่าเลยค่ะ
นะคะเป็นไปตามคาดเลยค่ะ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านตอบผิดทั้งคู่ค่ะ เอาละคะรายการของเราชื่อ Double โง่ใช่ไหมคะ เราจะเพิ่มคะแนนให้ทั้งสองคนคนละหนึ่งคะแนนค่ะ ถ้าผู้แข่งขันสองคนพร้อมแล้ว เราไปดูการทดลองที่สองกันเลยค่ะ ด็อกเตอร์คะ
ขอบคุณมากค่ะคุณซาร่า นี่วันนี้เราก็มาทำการทดลองเรื่องปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีกัน ดรเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมไฟถึงติด แล้วก็นี่เรามีการทดลองกัน นี่คือผู้ช่วยของดรชื่อว่าผู้ช่วยดรแฟซ่า อธิบายเลยค่ะ
อุปกรณ์ของเราก็จะมี แผ่นสังกะสี ต่อที่ขั้วลบ แล้วก็จุ่มลงไปในสารละลายซิงค์ซัลเฟต ความเข้มข้นสาร หนึ่ง โมลาร์ แล้วก็ แผ่นทองแดงต่อที่ขั้วบวก จุ่มลงในสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต ความเข้มข้นสาร หนึ่ง โมลาร์เหมือนกันค่ะ ต่อที่หลอดไฟ
และนี่ก็คือคำถามของเรา นี่คือแผ่นกระดาษกรองที่จุ่มลงในสารละลายอิ่มตัวโซเดียมคลอไรด์ ดรก็จะเอาแผ่นกระดาษกรองเนี่ยพาดไปที่สารละลายสองสารนี้จะเกิดอะไรขึ้น เข้าไปในห้องส่งเลยค่ะ คุณซาร่า
เย่